เฮ้ยแบ็คขวา
นะฮะ
เบอร์สิบสอง
ถ้าสมมติว่า
ไม่ใช่เล่นนาทีเดียวนะ ไม่ใช่เล่นนาทีเดียวออกนะครับ
พูดถึงภายภาคหน้านะครับถ้าหากว่า ท่าน ปลดเครื่องไม่เขาเรียกอะไรนะไม่ใช่ปลดเกษียณ ถ้าท่านหยุดไปนี่ก็คงจะเสียดาย นะฮะท่านผู้นำดีๆของพวกเราเนาะ ยังไงก็ อยากรักท่าน เหมือนเดิมนะครับ ใครเขาอ่อน ไอ้จุยดูลูกนี้ คำคนไหหัตถีไม่มี ไม่มีตัวตัวทีมไหนไม่มีขอให้บอกเดี๋ยวผมไปเล่นให้ <laughs> เออ ท่านนายกจะพากสัก สักครึ่งไหมเออ ไม่ยิงโอ้โห นอกนอกจากเป็นผู้รักษาประตูแล้ว เป็นบุคคลที่ชอบทำประตูด้วยนะฮะ ดาบคำคนนี่ เป็นคนที่ชอบประตูเป็นชีวิตจิตใจ ไม่รักษาประตูก็จะ เป็นผู้ทำประตู ท่านประธานสรพล นะครับเข้าไปยังลูก อ้าวพี่น้องครับ และแล้วเหตุการณ์ที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นจนได้ นั่นก็คือครูเบิ่งลงสนามแล้วครับ ขอเสียงให้ครูเบิ่งหน่อยครับโอ้โห สุดยอดเอาครูเบิ่งครับนายกบอกว่าถ้ายิงประตูได้ให้สามร้อย เอาพันกระต่ายครับพันกระต่ายท่านได้ยินไหมเอ่ยว่านายกอัดฉีดครูเบิ่งสามร้อย เอาเราไม่ได้แนะนำให้ท่านหัวกันนะฮะ คนละร้อยห้าสิบครับผม
เอา เฮ้ย เฮ้ยสุรเชษฐ์
โอ้โหผู้หมวดสมหมายบอกใจจะขาดแล้วเอ้ย เอ่อพี่ตั้มครับพี่ตั้ม อ๋อตอนนี้ขวัญใจ ขวัญใจของพี่แมนมาแล้วนะฮะท่านสารวัตรกำนัน
ทำอย่างเงี้ยหนูอดไปไตรมาส
โอ้โหเวรกรรมเลยมึงเอ้ย
สุรเชษฐ์สุรเชษฐ์
เออ เออไตรมาสเพราะว่าการบ้านมึงจะขาดนะแมนนะ
ไตรมาสนั่นแหละการบ้าน
เออเฮ้อพี่เป็นคนพูดตรง อ่าผู้ช่วยโค้ช ทำท่าจะเตะไม่เตะ ให้พี่ตั้มน้องการไฟฟ้าแอนด์เซอร์วิสนี่ ตั้มนี่เป็นนักฟุตบอลด้วยเป็นนักกีฬาวิบากด้วย
สลับกันสลับกัน
นะครับ
ยังดีแจ็คกันแม่งยืนคนเดียวเลย
ชอบขี่มอเตอร์ไซค์วิบาก ไปทั่วสารพัดทิศนะฮะชอบขึ้นเขาลงห้วย นะครับยังไงก็ ฝากติดตามผลงานของคุณตั้มด้วยกันแล้วกันครูเบิงจ๋า ห้าร้อยนะจ๊ะ
ใครให้ใครให้
โอ้โหท่านนายก
ไม่พอ
ไม่พอ คุณขวัญใจให้อีกแปดร้อย ท่านสารพัดท่านสารวัตรบอกมึงมั่นใจ
หมายถึงรวมกันแล้วแปด
อ๋ออ๋อถ้ารวมกันแล้วแปดร้อย
หนูวางเลยคุณเบิ้งเตะเลย
อ่าครูเบิง เออน้องขวัญใจเขาบอกถ้ายิงได้เขาให้อีกสามเป็นแปดร้อย ดูครูเบิงทำปากเถอะ แค่ชีวิตผมก็จะเอาไม่รอดแล้วนะผม <laughs> เออดูดูแกเม้มปากครับแกจะไปทางไหนแกเงอะงะเงอะงะเอาวิ่งไปชนเขาซะอีกเอาไม่เป็นไร อ่า
ให้ทุนเยอะให้ทุนเยอะ
อ่าครูดนตรีนะฮะครูเบิงเนี่ยแต่รักกีฬา
ให้ทุน เอ้า
นะครับชอบกีฬา อ่าลูกนี้เบียด อ่าพันกระต่าย อ่าเปิดมา
ให้ทุนเร็ว
อ่าลูกนี้จับลูกเปิดออกมาโอ้โหครูเบิงยิงไปแล้วครับ โอ้โหลูกนี้ท่านนายกครับว่าไงครับครูเบิงยิงประตูตัวเองไป
ไม่มีอะไรนะไม่มีโจร
อ่า อ๋อไม่ยังไงนะ อ่าไม่ไม่โดนไม่โดนนะครับไม่ได้โดนครูเบิง นะฮะลูกมันฉลับไปนิดหนึ่ง ท่านนายกผมไม่จ่ายนะผมไม่จ่ายนะครูเบิงยิงประตูตัวเอง <laughs> อ่า อ่าครูเบิงพาลูกปั๊บดูท่านล้มแบบสวยงาม เออล้มสองจังหวะนะฮะ เออลูกนี้กับคนยิง ยังไม่เข้าครูเบิงเออ ทางสนามจับตาดูครูเบิงคนเดียวเดี๋ยวโอ้ดูหลบ นะครับ ติดเจ้าตั้ม ตั้มนอกันไฟฟ้าไปที่ คำคนหายหัตถี มาให้ขอพี่ไก่ขอพี่ไก่ยังได้ลูกอยู่ นะครับจะติดปากกาตายจุดผู้ออกไปตุ้ม ไปทางด้านซ้าย เปิดเข้าในไม่ผ่านเจ้าตั้ม ครูเบิงบอกชี้มึงเอาไปนู่นเลยมึงเอาไปนู่นเลยมึงจะส่งกูกูไม่ไหวแล้ว ใช่ไหมครูเบิง <laughs> เออเจมสู้สู้ประธานสู้ตาย ประธานไว้ลายสู้สู้โอ้โห น้ำลายเหนียวทีเดียว เออ เอาท่านใดที่ใส่เสื้อแล้วยังไม่ยอมลงครับ อสทอำนาจ เหมือนจะถอดเสื้อแล้วครับท่านครับ เออ
ขนาดยังไม่ได้
เอา
ขนาดยัง
ท่านสทสมศักดิ์กวักมือยิกๆแล้วครับท่าน เออใครลงเอาสารวัตร สารวัตรลงมาโอ้โหสารวัตรกางเกงเข้าวินแล้วครับตูดครับท่านสารวัตรดึงเนี่ย มันต้องเช่นนั้น เออ โอ้โหกางเกงก็เป็นเวรเป็นกรรมชอบเข้าวินตูดสารวัตร แสดงว่าตูดสวย ท่านนายกเอ้ยตูดผมก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะแน่ ท่านนายกให้เท่าไหร่นะท่านนายกแปดร้อยทั้งขวัญใจใช่ไหมฮะ เออให้ครูเบิงคนเดียว เออ เอาผู้บวชสมหมายให้อีกหนึ่งพันเป็นหนึ่งพันห้าร้อยบาท อ่าหนึ่งแปดร้อยเหรอฮะ อ๋อพันแปดครับท่านสทอำนาจเพิ่มไหมเป็นพันแปดครับ อ๋อหมวดหมาย เออเฉพาะครูเบิงนะฮะ เออให้ท่านเอาชีวิตให้รอดจากสนามซะก่อน ดูท่านเป็นปากโอ้โหลูกนี้ เฉพาะการเตะลูกนี้เอาไปสามร้อยแล้วครับครูเบิงครับ
นับบัณฑิตถูกลูกแล้ว
เอ่อสำหรับคู่ชิงชนะเลิศระหว่างทีมชมรมคนรักกีฬาตำบลคลองพิไกร บีกับ ทุ่งรวงทองอ้าวลูกนี้ สองประตูต่อศูนย์ใช่ไหมฮะ เออ
เบรกเบรก
อ๋อคนประธานทำประตูชื่อพินิจ ทศพลทศพลหิมพานต์ นะ เอ่อเดี๋ยวถ้าสมมติว่าท่านยิงลูกที่สามเดี๋ยวท่านแหล่ให้ฟังหนึ่งกร แต่แล้วครูเบิงก็อยากได้ตังค์ครับขึ้นมาเป็นกองหน้าแล้วครับครูเบิง เออดันขึ้นมาเป็นกองหน้าเองแล้วครับเออยิงเลยครับคุณลูกนี้ยิง ครูเบิงครับถ้าอยากได้ตังค์ครูเบิงลองไปกระซิบกับผู้เล่นของพานกระต่ายเถอะครับครูเบิงครับ ทำไม <laughs> คุณขวัญใจเอามาวางไว้แล้วครับครูเบิง โอ้โหมั่นใจมากนี่สามร้อยครับครูเบิงไอ้เอ้ยไอ้ใจเอ้ย สาธุขอให้ครูเบิงยิงได้เถอะวะ เอออยากเห็นตังคนคนเสียตังค์เหมือนกันเนาะตอนนี้มาแล้วนะฮะ
ไม่เข้า
เออ
ไม่เข้าเอาไปเลยค่าน้ำ
ก็ โอ้โหไม่เข้าคุณขวัญใจให้ไปอีกสองร้อยไม่เข้ากระจาย เออ ท่านนายกให้แบงค์ยี่สิบ เออใช่ไหมฮะท่านนายกครับมันมันผมบอกอ้าวท่านนายกประกบไหม
ไม่ใช่หนูยืม
ละอาหนูยืมขวัญใจยืมท่านนายกอีกหนึ่งร้อยพี่แมนไม่มีความหมายนะฮะพี่แมนยิงได้ขวัญใจให้หนึ่งประตูอยู่แล้วครับ เออขอให้ขอให้ทำประตูนะครับพี่แมนครับ เออขนาดขวัญใจจุดธูปบอกแล้วยังทำประตูไม่ได้ ก็อย่างนี้นะครับอามาอีกใช่ไหมอ๋อ
ไม่ใช่
ครูเบิงครับตัวนี้สามร้อยมาอยู่ที่นี่ถึงยิงไม่ได้ครูเบิงก็มารับไปซื้อน้ำนะฮะ แล้วก็ซื้อยาลม อ๋ออย่าดังไปนะฮะเดี๋ยวสารวัตรแมนได้ยิน ท่านนายกควักเลยนะฮะ ควักเอากลับคืนไปที่เก่าครับ
เบาๆหน่อย
อ๋อ
เด็กนักเรียนเขา
อ๋อครับครับครับโอ้โหมีผู้หวังดีเขาบอกว่าพี่ เอ่อภาคเบาๆหน่อยนักเรียนเขาจะเรียนหนังสือ เอออ๋อขอบคุณมากครับผู้หวังดี เออครับผมเดี๋ยวผมจะพากให้เบากว่านี้นะครับ เออดูทรงผมมันหน้าน้องมึงหน้าจับก้อน <laughs> กลับไปสระผมนะฮะ
ลูกน้องนายก
เอ่อลูกน้องท่านประธานสภาวิเวกนะครับ หัวหน้าเผ่าครับ หัวหน้าเผ่ามือขวาของท่านประธานสภาวิเวกของ เออ เออเมื่อเช้าก็เทแก้วเบียร์ เออมันเป็นอย่างเงี้ยเนาะอย่างอื่นเราไม่ว่าแต่ว่ากล้าเทแก้วเบียร์เรานี่เราเคืองสุดขีด นะฮะ ถ้าเทแก้วเบียร์นี่มาตีเราซะดีกว่า อ้าว ท่านสารวัตรแมน เออบุกแล้วครูเบิงมาทางด้านซ้ายแล้วนะฮะเปิดบอลให้ครูเบิงด้วย เออครูเบิงสามร้อย เอาเอาเอาครูเบิงโอ้โห พักพวกก็ไม่เป็นใจ ขอเถอะครับขอให้ครูเบิงสักสามร้อยนะครับ อ้าวโอ้โหท่านรองนฤดมมาแล้วครับอ่าเรียนเชิญท่านรองนฤดมมาเอาลูกไม่ต้องลงไปครับ เออ เออเอาคนเดียวโอ้ลูกชายของท่านขำนะฮะหัวเราะ อ่าเอาไว้เอาไว้ อ่าเดี๋ยวให้หนูโตก่อนลูกให้หนูโตก่อน เอาประตูไหนครับ เออประตูพระกระต่ายนายกต้องการพบด่วนนะฮะท่านนายกอยากคุยด้วยนายกอยากควักตังค์ครับ เอออ๋อถ้าปล่อยให้เข้าประตูนายกให้ไปลูกละร้อยครับผู้รักษาประตูของอำเภอพรานกระต่าย ไม่ใช่อัดฉีดท่านนะฮะ เราเราซื้อท่านครับ เออเออก็ผมว่าอย่างนี้ดีนะโอ้โหในประเทศไทยไม่มีอีกแล้วครับ ในโลกนี้เอาลูกนี้ผู้หมวดสมหมาย อ่าสวยมาก ท่านรองนฤดม ท่านลงไปแล้วครับ นี่อดีตผู้รักษาประตูของคอพิไกร ท่านหนึ่งท่านรองนฤดมแพรใจครับ ภรรยาท่านเป็นสจ นะครับสจรจนาจิตจักร งานนี้ท่านให้ความ สนับสนุนเต็มที่นะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูง อุ้ย ไม่มีอะไรครับยางรถระเบิดครับ อย่าตกใจเราไม่ใช่นกพิราบ <laughs> อ๋อ อ๋อเหยียบลูกบอลเหรอฮะเออถ่ายรูปรถสิบล้อไว้ด้วยครับ เราจะไม่เรียกร้องค่าเสียหายในฐานะเหยียบลูกฟุตบอลเรา เออขอบคุณท่านกำนันสทสมศักดิ์ดอนไพปานตรงนี้ท่านเดินทางมาถึงแล้วขอบคุณมากครับขอบคุณ อีกแปดร้อยบาทท่านสทสมศักดิ์ มอบให้นะครับถ้าคอพี่ไก่ยิงได้ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับท่านครับเอาหนึ่งพันใช่ไหมฮะ ดูเหมือนวิแววจะยิง เออผู้รักษาประตูพากระต่ายว่าไงครับ ท่านนายกเออบอกหนึ่งร้อยบาทนะฮะแต่ปล่อยให้ยิงได้ <laughs> เอาห้าร้อยครับ ออกเหมาไส้กรอกให้เลยครับยก ดูยิ้มไอ้ใจก็อยากได้นะฮะแต่ก็กลัวเพื่อนได้โดนอีกแล้วครับ เออเอาตอนนี้ท่านนายกบอกไม่เอาเลยเว้ยกูบอกกูถอนแล้วท่าน อาผู้หมวดสมหมายกวักมืออีกแล้วครับลงไปได้ประมาณหนึ่งนาที กวักอีกแล้วครับท่าน แต่ท่านเป็นนางกวักนะฮะ <laughs> เออ เพื่อนๆเขาบอกเล่นไปเฮ้ยผู้หมวดเล่นไปเฮ้ย ผู้หมวดหันมากูไม่ไหวแล้ว กู <laughs> โอ้แล้วหนอชีวิตคิดชะไหนใครหนอใครลิขิตประกาศสิทธิ์ให้ชื่อสมหมาย เออ ก็ดูดูดูลูกนี้ท่านหลอกนะฮะผู้หมวดและแล้วกรรมการ อดรนทนไม่ไหว เป่าหมด <laughs> เอาครูเบิงครับครูเบิงตอนนี้มีคนฝากเงินมาให้ใช้หนี้ท่านครับ สามร้อยบาทครูเบิงเรียนเชิญครับเดี๋ยวให้ท่านนายกเป็นผู้มอบ อ๋อเจ้าภาพหายไปไหนไปแล้วก็ไม่รู้ อ่า อ่าเรียนเชิญครูเบิงครับเรียนเชิญครูเบิง อ่าครูเบิงครับ เอาถ่ายรูปครับถ่ายรูป เอาถ่ายรูปทั้งสองทีมเลยฮะ เพื่อเป็นสักขีพยานใครที่เตะฟุตบอลไปให้รถสิบล้อเหยียบ จะได้สารภาพโดยปริยาย อ๋อเอาเดี๋ยวมาบับล้อรับรับเงินอัดฉีดรางวัล ท่านนายกให้ทีมละห้าร้อย ขวัญใจยาเป็นผู้มอบเองไหมให้นายก
ให้นายกมอบ
ของพี่ไกรแปดร้อยเพราะว่ามี ท่านนายกมอบให้ทีมละห้าร้อยครับ ขอเสียงตบมือให้กับนายกโกวิทภูแขนหน่อยครับ มันเสียงดังสนั่นหวั่นไหวกันเลยทีเดียว ตากล้องตากล้องที่ใส่เสื้อเขียวๆนี่ภรรยาของท่านสารวัตรธนบดีนะฮะ <laughs> อ๋อ มอบมอบให้ครูเบิ่งครูเบิ่งเป็นผู้รับมอบเอาครูเบิ่งหายไปไหนแล้ววะ
ยิ้มอยู่นะได้
อ๋อยืนยิ้มได้พิเศษ อ่าที่เขาให้ที่เขาให้เอาไปแจกกันนะครับครูเบิ่งครับ ให้ไปซื้อลูกชิ้น เอาถ่ายรูปเลยครับ ท่านนายกท่านมอบให้ ทีมพรานกระต่ายห้าร้อยบาท
ใครไม่มีในลูกไม่ต้องไปกิน
คู่ชิงชนะเลิศนะครับ ทุ่งลงทองกับ ทีมคอพิไกบี นะครับ พร้อมแล้วก็ลงสนามได้เลยเดี๋ยวผมจะมอบหน้าที่ให้พี่โกมินเป็นผู้บรรยาย อาจจะมีผมบ้างเล็กๆน้อยๆ